สวัสดีครับทุกคน แหมเราเจอกันบรรยากาศแบบนี้ถี่เหลือเกินนะครับ <laughs> ช่วงนี้ ผมจะพยายามทำคอนเทนต์อื่นบ้างแล้วนะครับคือเวลาทำคอนเทนต์เราน้อยมากนะช่วงนี้ผมมีงานเป็นพิธีกรอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับเป็นช่องซองโทเปียนะครับรายการเพลงบ้านเรานะครับเป็นรายการท่องเที่ยวผมก็เลยต้องไปต่างจังหวัดด้วยนะครับเวลาทำคอนเทนต์ก็อาจจะน้อยลงหน่อยอาจจะไม่ได้ไป collab คนอื่นด้วยนะครับผมจะพยายามไปเล่นเกมกับป๊อปไม้บ้างไปกับคนนู้นคนนี้เหมือนเดิมนะครับทุกคนแต่ว่าช่วงนี้เราก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องเสียงการร้องเพลงแบบทดลองร้องแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้นะครับเราจะลองร้อง 5 เพลงเสียงสูงของไทยนะครับ EP ที่ 2 ครับเป็น EP ที่ 2 เนี่ยผมก็เลือกเพลงที่ไม่ได้ซ้ำกับ EP แรกแล้วก็เลือกเพลงที่ไม่ได้มีลิขสิทธิ์นะครับทุกคนรอบที่แล้วตอนแรกมี 7 เพลงเหลือ 5 เพลงเพราะว่านั่นแหละฮะทุกคน เพลงที่เราร้องนะครับอาจจะไม่ได้ร้องทั้งเพลงนะเราอาจจะร้องต้นเพลงหรือท่อนฮุกหรือว่าท่อนเป็นท่อนพีคของเพลงนะครับเพื่อความกระชับของคลิปนะครับ โอเคเพลงแรกของเราวันนี้ครับวัดใจซิลลี่ฟูลครับ
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน เพราะสิ่งที่เขาฝันมันเป็นไม่ได้ดังใจหวัง ถึงมือไม่พายจะไม่เท้าทำลายน้ำ แต่คิดดูให้ดี หากคิดว่าจะหยุดฉันจะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้หากใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะ ฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน จะ ฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะ ฝ่าไป ลมลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งที่ฉันไม่ยอมแพ้ จะฝ่าฟันแม้เธอนั้นจะกีดกันฉันไม่เหมือนกันไม่มี วัน
โอ้ยเป็นคอนเทนต์ที่ทรมานตัวเองพอควรนะเฮ้ยจริงๆนะเว้ยคือผมจะบอกทุกคนนะว่าทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยผมร้องเสียงสูงได้แต่เชื่อไหมผมเป็นคนที่อยู่กับเสียงสูงมาทั้งชีวิตนะขนาดแบบตอนหัดร้องเพลงอ่ะกับเพื่อนตอนที่อยู่โรงเรียนร้องกับวงอะไรเงี้ยก็ร้องแต่เพลงเสียงสูงนะจนวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากร้องเพลงแบบอื่นบ้างอ่ะ คือผมทำช่องน้าหนวดขึ้นมานะเฮ้ยเราอยากลองร้องเพลงหลายๆแบบก็รู้สึกไงก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับทุกคนฮะขอบคุณมากนะครับ เพลงที่2ครับหมดแก้วพากินสันเพลงนี้เหนื่อยแน่ๆอ้าวลองดูครับลองดู เอาผมจะร้องครึ่งเพลงหลังเลยแล้วกันนะครับ
รู้ทั้งรู้มันไม่ช่วยอะไร ตื่นมาก็คง ยังเคย ชัดลงไปในหัวใจ แต่เพื่อลืมเรื่องร้ายที่เจอ ที่คิดถึงเธอก็แค่ดื่มไป ให้ลืมเรื่องราวที่ร้ายๆที่ต้องเสียใจที่ต้องเสียดายให้กับเขาไปให้กับรักจนหมดใจ และไม่ต้องรับรู้เรื่องอะไร ดื่มเพื่อให้ลืมเราดื่มเพื่อให้บรรเทา ทรมานเจียนตาย ล้างภาพที่เคยมีเธออยู่ข้างๆกาย ให้แทนที่ด้วยความเมาแทนที่ความรักเรา ที่เธอได้ทิ้งมันไว้ ลืมมันให้ได้ แต่มันไม่เคยจะหาย ทุกคำยังชัดเจนทุกวันยิ่งย้ำให้เจ็บ และรู้ไม่มีความหมาย ยกแก้วยังเสียดายรักเราสลายเดิมมันไม่พอ อีกครั้งอีกครั้ง
อุ้ยพี่การแกร้องไม่ได้ยังไงวะ ประมาณนี้ครับหมดแก้วสู้เหมือนกันนะ โอ้ย ไปเหมือนกันนะ <coughs> เพลงที่3นะครับชื่อเพลงนิยายนะครับของ 25 Hour ครับผมเพลงนี้ก็ ใช้พลังเหมือนกันนะเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะฮะ
วัน เวลาที่ฉันมีเธอยืนเคียงกาย เหมือนเป็นดังนิยายความรักเก่า เรา เคียงกันดังฝันในคืนอันยาวไกล ฉันเป็นดังเจ้าชายใน รักเรา สุขกับวันเวลา และรักที่เธอให้ แต่เมื่อวันที่เธอไปยังไม่ทันได้เตรียมใจอยากให้เธอช่วยบอกเพียงแค่ฝันไป หรือเปล่าแค่ฝันไป ใช่ ไหมและรักใน วันเก่ามันคืออะไร เพียงแค่ฝันไป หรือเปล่าแค่ฝันไป ใช่ ไหมและรักใน วันเก่ามันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร
ฟังดีนะรู้สึกว่ายังพอไหวอยู่ยังพอไหวอยู่นะครับ เพลงนี้ครับเป็นเพลงในตำนานอีกเพลงหนึ่งนะครับที่หลายคนก็ขอมานะแล้วก็รุ่นผมก็ฟังกันนะครับชื่อเพลงด้วยความคิดถึงนะครับของ Drama Stream ครับอ่ะลองดูว่าผมยังรอดอยู่ไหมนะครับ
ด้วยความคิดถึง ถึงเธอที่จากลา จากไปไม่คืนย้อนมา และฉันก็มีน้ำตา ด้วยความคิดถึง จึงอยากจะไป เห็นหน้า อยากให้เธอนั้นคืนมา รักกันเหมือนดังเช่นเดิม ภาพเธอในวันนั้นมันได้กลับมาทำให้ฉันเสียดายทุกๆวันภาพระหว่างเราที่เคยมีกันแต่ว่าฉันก็ทำให้สลายไปภาพเธอบอกลาเดินมาบอกลาที่ฉันคิดว่าเธอแค่น้อยใจแล้วคนหนึ่งคนก็มาใจหายแต่จะทำยังไงคงไม่ได้เธอคืนฉันเองก็เป็นฉันเองที่พลาดไปที่ไม่รักไม่อะไร ก็ปล่อยเธอไปยอมให้เธอลาฉันไม่ควรคิดไปเอง ว่าเธอจากไปคงย้อนมาจากวันที่มีเรากลายเป็นเงาเดียวดายแล้ววันนี้ก็ไม่มีเธออีกแล้วฉันเองก็เป็นฉันเองที่พลาดไปที่ไม่รักไม่อะไร ก็ปล่อยเธอไปยอมให้เธอลาฉันไม่ควรคิดไปเองว่าเธอจากไปคงย้อนมาจากวันที่มีเรากลายเป็นเงาเดียวดายแล้ววันนี้ก็ไม่มีเธออีกแล้ว
ด้วยความคิดถึงจากดราม่าสตรีมนะครับ เพลงสุดท้ายของผมนะครับยังไว้อยู่ไหมลูกเอ้ย เพลงรุ้ง Slot Machine ครับ
เมื่อมองท้องฟ้า หวังวันที่ดี ความทรงจำที่ผ่านมาจบลงแล้วให้ผ่านไปวันนี้เป็นวันใหม่ เมื่อแดดส่องลงมา แม้มีเมฆฝน เกิดรุ้งทอเป็นสายดับสลายความมืดมนสดใสในตา ถึงเวลา ฉันเข้าใจก็ชีวิตจะอ่อนล้า ก็ชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา เพื่อได้รู้หยุดตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่า น ก็ชีวิตจะอ่อนล้า ให้ความช้ำเป็นตอกย้ำว่าธรรมดา สิ่งที่รู้เมื่อหยุดตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่างให้ทุกข์นั้นเบาบาง
โอ้ เอาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรามาทดลองให้ดูเฉยๆว่า ผมเนี่ยจะรอดไหมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนจริงๆผมก็เป็นนักร้องที่อยู่กับคำว่าเสียงสูงนะมาทั้งชีวิตอะไรเงี้ยคือเหมือนเป็น challenge ตัวเองนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราร้องเพลงที่เสียงสูงของศิลปินระดับตำนานหลายๆท่านนะครับผมเราจะไหวไหมอะไรเงี้ยนะครับผมก็ ขอตัวไปรักษาเสียงทั้ง2 อาทิตย์ หลังจากนี้คุณก็จะได้ดูคอนเทนต์แบบเล่นเกมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้อาจจะไม่ใช่คอนเทนต์ใช้เสียงสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าใช้ก็ใช้เบาๆ <laughs> ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับกำลังเดินทางสู่ 250,000 Subscribe ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาติดตามกันนะครับผมครับ